ปราสาทตาเมืองควายนะครับของเฮา เฮาต้องเอากลับ มาให้ได้นะครับ แม่ทัพภาคที่สองนะครับ เพิ่นก็ได้เว้าว่า ปราสาทตาเมืองควายนะครับ เป็นปราสาทเดียว ที่เฮายังเข้าบ่ได้นะครับ เผยนะครับทดลองปฏิบัติไปแล้วสี่เทื่อนะครับยังเข้าบ่ได้ เขาเข้มแข็งนะครับแถมมีวาง ทุ่นระเบิดโดยรอบอย่างแน่นหนานะครับเผยทหารไทย อยู่ห่างจากปราสาทตาเมืองควายอยู่สามสิบเมตรนะครับ ฐานทหารเขมรอยู่ติดกับปราสาทเลยนะครับ เขาจึงได้เปรียบเฮานะครับ พลโทบุญศิลป์ผาดกลางนะครับแม่ทัพภาคที่สอง กล่าวถึงสถานการณ์ ที่ปราสาทตาควายนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับว่าปราสาทตาควาย มีฐานทหารกัมพูชาอยู่ไกลมาก และวางกำลัง แนวหน้าไว้หลายนะครับซึ่งเป็นปราสาทเดียวที่ ประเทศไทยเฮาตึงกำลังอยู่ นะครับและยังเข้าบ่ได้นะครับ ที่ผ่านมานะครับทหารได้ทดลองปฏิบัติไปแล้วสี่เทื่อนะครับยังเข้าไปบ่ได้เลยนะครับ เขาเข้มแข็งอยู่นะครับประกอบกับการ วางทุ่นระเบิดไว้นะครับโดยรอบอย่างแน่นหนาเลยครับ เฮาก็เลยเข้าไปบ่ได้นะครับมันก็อันตรายมันก็เสี่ยงต่อทหารของเฮานะครับโดยในการปฏิบัติสี่มื้อที่ผ่านมานะครับ ในที่สิบเอ็ดที่หมายนะครับตอนนี้ เฮาอยู่ห่างจากปราสาทตาควายอยู่สามสิบเมตรนะครับ ฐานทหารเขาอยู่ติดกับปราสาทเลยนะครับ ซึ่งเขาได้เปรียบเฮานะครับแต่ก็ยืนยันว่า ปราสาทเป็นของเฮานะครับเฮาต้องเอากลับขึ้นมาให้ได้นะครับแล้วก็เพิ่นก็ได้เว้าอีกคือกันนะครับแม่ทัพภาคที่สอง เพิ่นก็ว่าประเมินตัวเลข ทหาร ของเขมรนะครับที่สละชีพนะครับ เช่นผู้นำบ่ต่ำกว่า สามพัน นายนะครับ สู้กับประเทศไทยครั้งนี้นะครับเพิ่นก็เปิดเผยว่ารู้สึกเห็นใจอยู่นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ทหารกัมพูชา ก็ทำตามคำสั่งของผู้นำเขาคือกันนะครับเอามาก็ต่างคนต่าง ฟังผู้นำเจ้าของนะครับเนาะมาเฮ็ดจั่งใดได้ก็จั่งซั้นก็สิว่าการสู้กันบ่นะครับเนาะ พลโทบุญศิลป์ผาดกลางนะครับแม่ทัพภาคที่สอง กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ในตอนหนึ่งที่ค่ายสุรนารี ว่ามีคำถามให้ประเมินความสูญเสียหรือว่าความเสียหาย ของฝ่ายตรงข้ามนะครับว่ามีความสูญเสียหรือเสียหายหลายปานใด ฝ่ายทหารกัมพูชานะครับเพิ่นก็เรียกว่า น่าจะราวๆประมาณ สามพัน คน เพราะใช้กำลังหลายนะครับในการปฏิบัติการนะครับซึ่ง เล่าแล้วก็ว่ารู้สึกเสียใจแต่บ่ฮู้ว่าเสียจั่งใดนะครับ ต่างคนต่างฟังคำสั่งนายนะครับ เพิ่นก็ได้มาเว้า เรื่องปราสาทตาเมืองทมนำอีกนะครับ แม่ทัพภาคที่สองนะครับ เร่ง ปิดตายปราสาทตาเมืองทมนะครับเพิ่นสิปิดบ่ให้ อันนี้ได้เด้สิบ่ให้ผ่านได้เด้ครับ เพราะว่าเพิ่นเผยตอนรบกันนะครับฝ่ายทหารกัมพูชา ขนมาเป็นพันนะครับพยายามเข้าไปยึดให้ได้นะครับแต่ ทหารของเฮารักษาไว้ได้นะครับ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากปิดตาย หรือปิดบางส่วนบ่ให้ขึ้นนะครับแต่ต้องรอกรรมการพิจารณาอีกครั้งนะครับ เผยอีกห้าสิบเอ็ดมื้อนะครับ สิเกษียณแล้วนะครับ แต่ก็สิทำหน้าที่แม่ทัพให้ดีๆที่สุดจนฮอดมื้อสุดท้ายนะครับ พลโทบุญศิลป์ ผาดกลางนะครับแม่ทัพภาคที่สองกล่าวถึงสถานการณ์ ที่ปราสาทตาเมืองทมว่า ตอนสู้รบกันนั่นนะครับฝ่ายทหารกัมพูชาพยายามเข้ามายึด โดยใช้กำลังเป็นพัน เพิ่นก็ว่าหลักพันนะครับคำว่าเป็นพันมันบ่แม่นว่าพันคนเด้อาจสิ สองพัน สามพัน ก็ได้นะครับแต่ว่าใช้คำว่าเป็นพันบ่แม่นเป็นร้อยนะครับ มาภายหลังเกิดการปะทะกันนะครับฝ่ายไทยเฮารักษาปราสาท ตาเมืองทม แล้วเฮาก็ได้ ปิดปราสาทและกำลังพิจารณาว่าสิปิดตายหรือปิดบางส่วนนะครับบ่ให้ขึ้นนะครับซึ่งต้องรอกรรมการ พิจารณาอีก นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะที่ กำลังพลนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เพิ่นก็บอกว่าพวกน้องๆกำลังใจดีอยู่นะครับคนที่บาดเจ็บ พอหายเจ็บเพิ่นก็ขอกลับมาอยู่แนวหน้าอีกนะครับนั่นนะครับนี่คือความเสียสละ นี่คือ รั้วของชาติอีหลีครับแม่นเจ็บแม่นอันนี้ปานใด เพิ่นก็ขอ มาสู้เพื่อประเทศเจ้าของนะครับ เอาเป็นกำลังใจให้นะครับเพิ่นก็บอกว่ากระส่วนของเพิ่นนั่นนะครับเหลือเวลาอีกบ่จักกี่มื้อ เพิ่นก็สิเกษียณแล้วครับแต่ว่าเราก็บอกว่า เราเสียหน้าที่ให้ดีที่สุดฮอดมื้อสุดท้ายนะครับ แล้วก็ยังบ่คิด บ่ทันได้คิดอิหยังนะครับ ว่าเกษียณแล้วสิไปเฮ็ดอิหยังสิอยู่จั่งใดนะครับเพิ่นก็เลยคิดว่า มั่นใจในตัว ผลงานฝีมือของน้องๆนะครับเป็นผู้ใดสิขึ้นมาเป็นแทน มันก็บ่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่ากองทัพ เป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็ยังเว้าขึ้นมาอีกอยู่เด้ครับเว้าขึ้นมาอีกเรื่อง โดรนนะครับเว้าเรื่องโดรนแล้วก็ ยังบินอยู่คือเก่า นะครับ แม่ทัพกุ้งนี่นะครับแม่ทัพภาคที่สองเพิ่นก็เผยว่าโดรน ยังมีหลายนะครับ พบบินเหนือ ที่ตั้งของไฟสนามบินคลังอาวุธคลังระเบิดบ้านพักทหาร โรงพยาบาล แจ้งทุกจังหวัดนะครับ หาแอนตี้โดรน หาตัวคนบินโดรน ดักคอตำรวจ ถ้าได้ตัวแล้วขอให้ตำรวจสอบสวน ไปให้สุดนะครับอย่าเพิ่งสรุป ว่าเป็นคนมีอาการทางจิตนะครับ ก็อยากให้ตำรวจ จัดหนักเลยนะครับเพราะว่าห้ามแล้ว ห้ามแล้วห้ามอีกห้ามอีกห้ามแล้วก็ยังบินอยู่คือเก่านะครับ ส่ำนี้มันส่ำเฮ็ดใส่กันล่ะครับขนาดห้าม ก็ยังบ่ฟัง นะครับ เพราะว่ามันเป็นความมั่นคงได้เลยนะครับบ่ว่าจะสิเป็น สนามบิน คลังอาวุธพุ่นน่ะคันห่าเขาสมมุติว่าบินโดรนทิ้งอาวุธลงมา ใส่คลังอาวุธเฮาคลังระเบิดเฮา สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัด สนามบินก็ บินขึ้นบินลงบ่ได้ คลังอาวุธคลังระเบิดก็ระเบิดทิ่มเบิดแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบ้านฟักทหารโรงพยาบาล หมู่นั้น สิเฮ็ดจั่งใดนะครับเพิ่นก็ฝาก แม่ทัพภาคที่สองนะครับเพิ่นก็ฝาก ให้ตำรวจนะครับถ้าจับได้ นะครับก็ให้สอบสวนให้ถึงที่สุดให้ไปหาต้นตอ ผู้ที่สั่งการ มานะครับว่า เป็นจั่งใดผู้ใดเป็นผู้สั่งนะครับแล้วก็บินเฮ็ดหยังนะครับในเมื่อ ทางการเพิ่นห้าม กฎหมายหนักนะครับคันในเมื่อห้ามแล้วสามารถจำคุก ตลอดชีวิตได้เลยนะครับคันบอกบ่ฟังนะครับ นี่มันก็มาท้าทายอำนาจรัฐจั่งซี้ล่ะบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นฝ่ายไทย หรือฝ่าย เขมรนะครับในการบิน เฮาก็บ่ฮู้นะครับเดี๋ยวนี้เฮ้อเฮาก็ต้องเบิ่ง ต้องรอต้องฟังเบิ่งคือกันนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันเป็นของไผ นะครับ เอาก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับบ่ว่าจะสิเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร บ่ว่าจะสิเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบ่ว่าจะสิเป็นฝ่ายปกครองนะครับ เป็นกำลังใจ ให้ทุกคน ทุกท่านนะครับเพื่อปกป้องประเทศชาติ นะครับใน ประเทศไทยนั้นรักสงบครับแต่ถึงรบก็บ่ขาดบ่แพ้ผู้ใดคือกันนะครับบ่ต้องอยากอายผู้ใดนะครับ ประเทศไทยเฮาก็ติด อันดับต้นๆของโลกคือกันนะครับกองกำลังทหารกองกำลังอาวุธนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ พี่น้องที่เขามาติดตามเขามารับชมเขามารับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ